บึงพลาญชัยยามเย็น ยามเย็นที่เมืองสาเกต ยามเย็นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ยามเย็นที่หน้าหอโหวด ยามเย็นนี้มีความหมาย ที่ผมว่ามีความหมายเพราะว่าผมได้มาเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถือว่าผมโชคดี ผมนำท่านมาอยู่ที่บึงพลาญชัยนะครับ หน้าหอโหวด พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้นำลูกหลานมาเที่ยว มาออกกำลังกาย มานั่งเรือ ยามเย็น เดี๋ยวอีกสักพัก ดวงอาทิตย์ก็คงจะคล้อยต่ำและตกดิน ถือว่าวันนี้เรามาร่วมเป็นสักขีพยานของดวงอาทิตย์ตกดิน ณ จุดบึงพลาญชัยนะครับ ทุกท่านมาวันนี้ท่านเชื่อไหมว่าท่านจะเป็นผู้ที่โชคดี มีอายุมั่นขวัญยืน ท่านมาในถิ่นที่เป็นมงคล ท่านมาในจุดที่สูงสุดถึง 101 เมตร ณ หอโหวด คำว่าโหวดนะครับ ท่านคงจะได้ยินเสียงโหวดนะ ถือว่าเป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเอกลักษณ์ของหอโหวดแห่งนี้นะครับ เรือถีบ <laughs> จักรยานน้ำนะครับ ผ่านสายตาของบ่านวยกั๊กไปแล้ว รู้สึกว่าเข้าท่า เข้าท่า ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่จะหาได้ จังหวัดร้อยเอ็ดนะ ตอนเย็น ดังที่ผมได้กราบเรียน พ่อแม่ลูกหลานได้มานั่งพูดคุยออกกำลังกายร่วมรับประทานอาหารเย็น บรรยากาศอันแสนน่าประทับใจวันนี้คือดวงอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ สะสวย สวยงาม ได้ยินเสียงโหวดนะครับ เป็นการรำพันจากใจของแดนอีสาน มนต์แห่งเสียงแคน มนต์แห่งเสียงโหวด คละเคล้าผสมกันไป ความยิ่งใหญ่ก็อยู่ในหัวใจของพวกพ่อแม่พี่น้องชาวร้อยเอ็ด ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ขอบคุณขอบใจผู้มาเยือน ยินดียิ่งแล้วนะครับ แขกแก้วมาเยือน เสียงโหวดที่พ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงเบาๆ มาจากหอโหวดนั้น ถ้าเป็นภาษาแห่งมงคล เขาก็จะต้องพูดว่า ข้าในนามแห่งสาเกตนคร ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านผู้ย่ำมาจากแดนไกล ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้อยู่ในหัวใจของท่าน อยู่ในหัวใจของชาวร้อยเอ็ด กระผมบ่านวยกั๊ก แวะเวียนมาด้วยความนับถือ เป็นบุญของผม ขอท่านด้วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้แก่ทางรายการบ่านวยกั๊ก เพื่อจะได้หาสิ่งดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับชม สุดท้ายนี้ ขอทุกท่าน จงมีอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ